อยู่มาจากไหนอะ ได้ยินไอไหม คนละเอ้ยกัน เอ้ยนี่คือฉันอยู่คือเธอ อ๋อ อยู่ มาจากไหนอะ ลอสแองเจลิส อ๋อลาดนัดวันอาทิตย์ แรงไม่เป็นหนบัตซี่เด็ก เลกิตเลกิตให้ครูอังกฤษไปที <coughs> นี่แหละครูอังกฤษ Uh, where you come from? Where you come from? อ่า sorry I ไม่ใช่ควันปลอม เออเลกิตเลกิตให้ครูอังกฤษลบที ไอ้เจ๋งอะมาจำนานแต่ด้วยกัน เออ ไม่ใช่แต่ What is your name? What is your name? เรื่องไอเดียมาคุยต่อย คนเราอย่าดูโต๊กกัน เห็นไหมมันดูตุกมาบดอย อันนั้นว่ากูมันติดเจอแน่มั้ แม่งที่มาบาท มันว่ามึงเจอร้อย อ๋ออันกูเจอร้อย เออ What is your name? My name is Johnny. อ๋อเจอจอนนี่ ไม่จอนนี่ แต่ปักบอก คนลางชื่ออะไร มิสเตอร์เท่ง ผมบังโคลนหนุ่ย จอย มึงจะเจอแล้วล่ะ
ในวัดพระกลิมไปต่างน้อยนี่
ยังลงอยู่เลยล่วงนู้
บ้านเดินปนซอยเจ็ดแล้วเจน
ไปน้อย แล้ว อยู่อีไปไหน ผมตามมาอยู่เนี่ย อีไปไหน ไม่แรงยันตึงก็เลย ยันตึง ร่างมันตบปลัดเลย นี่ตะรังตบเราปลัดประจ้างกริดว่าเพื่อน ยากินัง ไอ้ตะลุ่นลงนอนเลยไม่ยักหลังปิงเออ อยู่ ที่ไปไหน ฮะ ไปไหนอยู่ ไอจะไป จองลุง จองลุงไปจังไหน ไปไหนก็ จองลุง ตองลุง yes อ๋อ ไปทำไมไป yes yes ใคร แล้วปลื้อโรล่ะ อ๋อไปตองลุง yes อ๋อเดี๋ยวผมแน่ให้ หลุนแน่ให้ปลื้อ เดี๋ยวออกจากนี้เข้าโคกมอง มาน้ำน้อย ไปน้อยอย่าง ออกกันในโบรังจำหลวง เข้ามาแยก กยอ เข้าสิงหนคร นะมันแก้ถึงแล้ว กราตัดมักออกควนเนียงรัตภูมิ ควนลัง แก้ถึงแล้ว ข้าไปทางควนลังและสนามบินนะมาออกนี่แค่นี้ สะเดา ไปน้อยก็ สะเดาแล้วเลี้ยวซ้ายขี่ตรงมาเลย ขึ้นคลองว่า แล้วก็ตุ้งลุง โอ้ทางแค่แน่ให้ไกลเย็ดแม่เย็ดแม่หอรังดาแล้วเพื่อนเกิดลัด
ครับเปิดร้านคาราโอเกะเนาะ บริการอาบอบนวด